สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คุณแม่พรแสวงพามาเที่ยวอุโมงค์เขาน้ำค้างเด้อค่ะเด้อ อยู่จังหวัดสงขลา หม่องนี้หม่องซื้อตั๋วได้พี่น้อง เนี่ย คุณแม่พรแสวงซื้อตั๋วแล้วสิพาเขาไป ตรงนี้มันเป็นอันสังบัดนี้พี่น้อง ย่างเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ย่างเบิ่ง สิพาขึ้นทั้งเบิดทั้งที่ทั้งเบิดทั้งมวล อยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง หม่องนี้เป็นอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้าง อุทยานเขาน้ำค้างนะ อันเป็นที่ซุกซ่อนคอมมิวนิสต์สมัยตะกี้เนาะ คอมมิวนิสต์มาจากมาเลเซียเนาะ เพิ่นสิมายึดแผ่นดินไทยซะ เพิ่นก็เลยเข้ามาอยู่ในนี่ ทีนี้เพิ่นมอบโตพัฒนาประเทศไทยเฮา รัฐบาลประเทศไทยก็ให้ที่ทำกินสถานที่อยู่จุดนี้พี่น้อง เนี่ยสิพาย่างเข้าไปเบิ่งในอุโมงค์ เริ่มต้นอยู่หม่องนี้ละนี่ เริ่มต้นนี่ พวกทหารเพิ่นที่จากเพิ่นเสียสละประวัติศาสตร์เพิ่น ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา เขา มาขึ้นเขา ขึ้นเขาไปนำกันมา
นี่เป็นถ่ายนี้ ให้เขาดูมั่ง เขาจะได้รู้
อันนี้
อ่านเขาก็รู้ไง
มันเห็นบ่ล่ะ ไม่ เธอเอากล้องเธอเนี่ย เดี๋ยวค่อยอัดตัดต่อไป เพราะนี่ถ่ายมันไม่ชัด ถึงบอกว่าช่วยไง ขึ้นอุโมงค์นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องนี่อุโมงค์นี่ หม่องนี่หัน คือหมายความว่า อันเวลาทางการเพิ่นมาจับ บอกง่ายๆเนาะ มาจับมาหยังหั้นนะ เพิ่นก็แล่นเข้ามาอุโมงค์นี่เด้พี่น้อง อุโมงค์นี่ คอมมิวนิสต์น่ะเนาะ แล่นเข้ามา เพื่อจะซ่อนโต เอาง่ายๆเนาะ เย็นเย็นเลยพี่น้อง เข้ามาหม่องนี่ติล่ะ เนี่ยเข้ามาเพราะว่าเป็นคอมมิวนิสต์เนาะ ทีนี้เพิ่นก็เข้ามาเพื่อจะ นี่เด้ หม่องนี่
โอ้ เย็น
เย็น เย็นเลยพี่น้อง อุโมงค์เลยพี่น้อง ขึ้นมาเขานี่ นี่ห้ามสูบบุหรี่เพิ่นว่า เนี่ย แต่กี้เป็นคอมมิวนิสต์เด้พี่น้อง เป็นคอมมิวนิสต์ นี่ทางขึ้นบันไดพี่น้องติล่ะ ทางขึ้น โอ้ย พี่น้องพาขึ้นไปในเขาเลยพี่น้อง อ่ะ ขึ้นไปพี่น้อง ขึ้นไป ขึ้นไปไกลเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ไกลเติบเด้อพี่น้อง จักสิเบิ่งได้ส่ำใด ทางขึ้นพี่น้องเอ้ย ทางขึ้นมันมีทางแยก ทางขึ้นเขา เอา มองนี่พี่น้องติล่ะ มองห้องประชุมพี่น้องพามาเบิ่ง เออ อันนี้มันเป็นห้องประชุมติล่ะเพิ่นนั่งประชุมกันเนาะเพิ่นสิออกมาปฏิวัตินะ เพิ่นก็มานั่งประชุมกัน เพิ่นหนีตายว่าง่ายๆเพิ่นขุดหลุมหนีตายพี่น้อง เออ สิมาเบิ่งพาไปเบิ่งเบิดกูหมอง แต่กี้ว่าคอมมิวนิสต์สอนโตแนวใดพี่น้อง ติล่ะเพิ่นมีทหารมียิงนำเด้พี่น้องแต่กี้แม่เออ เห็นบ่ บัดนี้เพิ่นสอนโต อยู่ประชุม ห้องประชุมเพิ่น มันหลายทางอยู่ไปทางใดเนาะก็ยังว่าหนีเอาโตรอดเนาะพี่น้องเอ้ย ทีละหนีเอาโตหอด เอาผ้ามาตีบัดนี้ เออ โอ้นี่ทางลงเลยพี่น้องพาขึ้นผิดทางเลยนี่ ทางลงทางลงนี่อักษร เออทางลง เออนี่เลยลูกสาว ถ่ายเป็นห้องเอากล้องถ่ายเป็นวิดีโอมั่งว่าบางวิว เออ นี่เลย มาพาย่างพี่น้องย่างไปน้ำกันเด้อ
ทางออก
ทางออก นี่ของยังบัดนี้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ แต่กี้แต่ก่อนเนาะสิบอกให้ฟังแหน่ เพิ่นหนีตายมาเลย ประวัติมันเนาะ วันนี้เพิ่นก็มาขุดหลุมติละที่อุโมงค์ เฮ้ยอุโมงค์เขาน้ำค้าง พี่น้องเอ้ย พุดาขึ้นมาขึ้นมาบัดนี้ขึ้นมาเออ พี่น้องติละทางลง อุโมงค์ ขึ้นมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมา อยู่ในเขาอีดีตัวนี้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังในบัดนี้มาย่างเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ในป่าในดงนี่ล่ะ บ่มีไผดอก มันตัดต่อตัดต่อ สิพามาเบิ่งหน่อยมีหยัง ห้องพยาบาล พี่น้องพาไปเบิ่งห้องพยาบาล แนวใด คอมมิวนิสต์อาศัยอยู่ห้องพยาบาลพี่น้อง มึงติล่ะ เออ นี่ ติห้องพยาบาล แต่กี้ รักษากัน ติล่ะ เออ เย็บเสื้อ เขียนว่า นี่โต๊ะรักษาคนป่วยสมัยตะกี้ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ของพยาบาล ที่คอมมิวนิสต์เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วย เพิ่นพากันมารักษาอยู่หม่องนี้เนาะ นี่พามาเบิ่งยังวะ พี่น้องเอ้ย วันนี้สิย่างไปทางพุ้นเด้พี่น้อง ย่างไปตามอักษรทางพุ้น